สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยไหมคะ
ค่ะจูนะคะจูบาบิมอนค่ะ
สวัสดีค่ะมิวนิกนันพัฒน์ค่ะ
เป็นตัวแทนจากทางไหนคะ
จาก
แบบ GMMTV ค่ะ
ครับวันนี้เรามาร่วมงาน Bangkok Pride Festival 2025 ตื่นเต้นหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นเนาะเพราะว่าเราเนี่ยอย่างน้องเองอ่ะเพิ่งเข้ามาในอุตสาหกรรมการบันเทิงซีรีส์แบบ
ค่ะ
GL อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ส่วนจูนแบบอยู่ในวงการ
ค่ะ
Girl Love มาได้ประมาณหนึ่งแล้วใช่วันนี้ก็แบบดีใจมากที่แบบได้มาร่วมงานที่เป็นของ LGBTQ อย่างเงี้ยค่ะ
เห็น รู้สึกยังไงกับการเปิดกว้างหรือว่าการยอมรับมากขึ้นในฐานะที่เราก็อยู่ในแวดวงตรงนี้เนาะอ่านบทอะไรเราก็น่าจะเข้าใจคนที่เขาแบบอยู่ในเพศนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะแบบว่าแบบในก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าเขาอยากเป็นตัวเองมากเขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้แสดงออกเป็นตัวเองสักเท่าไหร่หรือว่าสมมุติว่าเขาแบบมีคนรักเขาอาจจะไม่ได้มีการแบบจับมือในที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดูแบบว่าเป็นเรื่องผิดแต่ณตอนนี้มันเป็นการยอมรับได้เยอะขึ้นมากๆแล้วหนูเลยรู้สึกว่าเขาน่าจะมีความสุขแล้วก็ดีใจมากๆที่สามารถแสดงออกในสิ่งที่เขาชอบในสิ่งที่เขาเป็นโดยที่มันไม่ได้รบกวนคนอื่นมันไม่ได้แบบเป็น
อืม
สิ่งที่ไม่ดี
ในฐานะที่เราเป็นวัยรุ่นเนาะเราก็มีเพื่อนกลุ่มนี้เยอะเคยได้รับฟังมุมมองปัญหาหรือว่าความสุขจากเพื่อนๆกลุ่มของเรา
เฮ้ยคือจริงๆต้องบอกว่าแบบคนคือก่อนหน้าเนี้ยจูนไม่เคยสังเกตว่าเอ้ยคนรอบตัวเรามีคนที่เป็นแบบ LGBTQ เยอะขนาดไหนเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนปกติทั่วไปเราไม่ได้แบบว่าจัดว่าอะไรยังไงแต่พอเราได้มาเล่นแบบ
เออ
Girl Love แล้วเรารู้สึกว่าไหนลองสังเกตดีๆซิว่ารอบตัวเราอ่ะมีเยอะมากที่เป็น LGBTQ อย่างวันนี้ที่แบบก่อนที่เราจะมางานเนี้ยช่างแต่งหน้าทำผมคือเป็นหมดเลยสไตลิสต์ก็เป็นผู้จัดการก็เป็นเราก็รู้สึกว่าแต่คนเหล่านี้ดูแลเราได้อย่างดีทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีมากเราก็เลยรู้สึกว่าเออแบบเรา
เยอะมากจริงๆใช อืมใช่
happy กับการอยู่ร่วมกับเขามากๆเลยค่ะ
ที่สำคัญคือพวกเขาให้ energy เรา
ใช่เขาเป็นคนแบบเฮฮาสนุกสนาน
เยอะ มากๆใช่
อย่างกิจกรรมในงานเนี้ยที่จะเกิดขึ้นหลายวันมากแล้วก็มีหลายรูปแบบมากตื่นเต้นกับกิจกรรมไหนเป็นพิเศษไหมคะเท่าที่เรานั่งฟังดู
หนูรู้สึกว่าสำหรับหนูเป็นรางวัล
ค่ะ
คือแบบ รู้สึก Amazing ในความที่แบบว่ามี category นี้ขึ้นมาแล้วมันทำให้เราแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะแบบปกติคนกลุ่มนี้มักจะถูกมองข้ามเสมอแต่ว่าในวันนี้เขาจะได้รับรางวัลแล้วว่าซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบน่าภาคภูมิใจมาก
เหมือนแบบว่าไปเติมไฟให้เขาเนาะแบบสร้าง value ให้เขาว่าเขาให้คนภูมิใจ
ๆใช่ เพราะว่าจริงๆแบบคนเหล่านี้มีหลายคนมากๆเลยที่ขับเคลื่อนสังคมเราที่ทำให้สังคมเราดีขึ้นขับเคลื่อนแคมเปญต่างๆซึ่งวันนี้เขาแบบจะได้รับการมองเห็นแล้ว
อืม
อยาก
จูนอยากแบบว่าจูนอยากไปอยู่ในกลุ่มพี่ๆเขาแล้วก็แบบโบกธงอย่างเงี้ยเพราะว่าครั้งก่อนที่แบบว่ามีการไปเดินโบกธงกันอะจูนไม่ได้ไปเพราะว่าแบบจูนติดงานใช่จูนก็รู้สึกว่าครั้งเนี้ยจูนอยากแบบไปอยู่ใน
ค่ะ
energy นั้นมันน่าจะสนุกแล้วก็แบบได้รับ energy บวกเยอะมาก
ค่ะก็เรียกว่าน่าสนใจทุกกิจกรรมเนาะเดี๋ยวจะวันที่1จะมีขบวนพาเหรดเชิญชวนหน่อยไหมบอกว่าใครที่แบบว่าอยากไปร่วมชมหรืออยากไปร่วมเดินจะได้แบบแสดงพลังกันเยอะ
ๆอืม ค่ะก็วันที่1นะคะมีร่วมเดินขบวนพาเหรดใครที่ว่าแล้วก็อยากมาจอยอยากมาแจมกับพี่ๆทุกคนนะคะก็สามารถมากันได้
ใช่ค่ะ คือบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยต้องแต่งตัวเวอร์วังอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
จริงๆไม่จำเป็นนะ เอาที่เราชอบ
เอาที่เป็นตัวเรา
เราสบายใจแบบไหนใช่เราก็ไปแบบนั้น
เราเซลฟ์แบบนั้นดีกว่า
แต่เราเชื่อว่าวันนั้นจะต้องแบบถูกโอบล้อมไปด้วยความรักแน่นอน
อ่า
ๆเชิญมาร่วมเดินกันเยอะๆเนาะ
มาร่วมเดินกันเยอะๆนะคะ
อ่า
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ